นวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์ผู้ให้กำเนิดเลเซอร์ค่ะ เลเซอร์นะคะย่อมาจากคำในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Light Amplification by Stimulation Emission of Radiation เลเซอร์นะคะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานของอะตอมแล้วปล่อยโฟตอนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา ในปีค.ศ. 2497 3 นักวิทยาศาสตร์คนสำคัญ Charles H.Townes J.P. Gordon และ H.J. Zeiger แห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ประสบความสำเร็จในการสร้างเครื่องกำเนิดเลเซอร์ โดยอาศัยหลักการของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ถูกปล่อยออกมาโดยกระบวนการปล่อยโฟตอนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบกระตุ้น ซึ่งอยู่ในช่วงไมโครเวฟ โดยอุปกรณ์นี้ใช้การปล่อยกระตุ้นในกระแสของพลังงานแอมโมเนียโมเลกุล เพื่อการผลิตและการขยายของไมโครเวฟที่มีความถี่ประมาณ 24 กิกะเฮิรตซ์ โดยความสำเร็จในการสร้างเมเซอร์เป็นต้นกำเนิดของเลเซอร์ในเวลาต่อมา ซึ่งในปีค.ศ. 2501 อาร์เธอร์ ชาโรและชาลส์ เอช ทาวเนสได้เสนอแนวคิดว่าหลักการของเมเซอร์สามารถนำมาใช้ในการผลิตคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงที่ตามองเห็นซึ่งเรียกว่าเมเซอร์เชิงแสงหรือว่าเลเซอร์ได้ โดยนักวิทยาศาสตร์ทั้ง 3 คนได้แก่ Charles H.Townes J.P. Gordon และ H.J. Zeiger ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์สำหรับการมีส่วนร่วมในงานพื้นฐานในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ควอนตัมที่นำไปสู่การพัฒนาเมเซอร์และเลเซอร์ในปีค.ศ. 2507 และในปีค.ศ. 2503 ห้องปฏิบัติการวิจัยของบริษัทฮิวส์ประเทศสหรัฐอเมริกานำแนวคิดของทาวเนสมาใช้สร้างเลเซอร์เครื่องแรกของโลกได้สำเร็จ โดยเลเซอร์เครื่องแรกนี้ใช้แท่งทับทิมเป็นตัวกลางในการให้กำเนิดแสงเลเซอร์ จึงเรียกว่าเลเซอร์ทับทิม ซึ่งเป็นเลเซอร์สถานะของแข็งที่ทำให้แสงเลเซอร์มีสีแดงพันช์มีความยาวคลื่น 694.3 นาโนเมตร โดยโครงสร้างพื้นฐานของเลเซอร์จะประกอบด้วย 3 ส่วนคือ ตัวกลางเลเซอร์ Laser Medium ตัวสั่นพ้องเชิงแสง Optical Resonator และสุดท้ายแหล่งกำเนิดพลังงานการกระตุ้น Excitation Energy Source หลักการทำงานของเลเซอร์นะคะ ภาพพจน์ที่เด่นชัดเบื้องต้นในการเกิดเลเซอร์อธิบายได้จากแบบจำลองระดับพลังงาน 3 สถานะ ซึ่งกล่าวว่าเมื่อให้พลังงานจากภายนอก เช่น พลังงานไฟฟ้า พลังงานแสงเข้าไป อะตอมซึ่งอยู่ในสถานะพื้นจะถูกกระตุ้นทำให้มีพลังงานเพิ่มขึ้น จึงกระโดดขึ้นไปอยู่ในสถานะ ถูกกระตุ้นที่ไม่เสถียรในช่วงเวลาสั้นๆ ชั่วขณะหนึ่ง และมันจะสูญเสียพลังงานไปส่วนหนึ่งโดยการปลดปล่อยพลังงานในรูป ของโฟตอน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแสงออกมา แล้วอะตอมจะลดระดับพลังงานลงมาอยู่ในสถานะถูกกระตุ้นกึ่งเสถียร ซึ่งมีพลังงาน E2 โดยอะตอมจะอยู่ในสถานะนี้ ได้ไม่นานก็จะปลดปล่อยพลังงานออกมาอีกครั้งหนึ่งในรูปของโฟตอน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในย่านความยาวคลื่นของแสงเลเซอร์ แล้วลดระดับพลังงานจากสถานะกระตุ้นกึ่งเสถียรกลับมายังสถานะพื้นซึ่งมีพลังงาน E1 เขียนแทนกระบวนการดังกล่าวด้วยสมการ E2 ลบ E1 เท่ากับ hc ส่วนแลมดา โดยเลเซอร์นะคะมีคุณสมบัติเด่น 4 ประการคือ เป็นแสงสีเดียว มีความยาวคลื่นหรือความถี่เพียงค่าเดียว 2. มีเฟสเดียวกัน 3. เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน 4. มีความเข้มสูงหรือจำนวนโฟตอนต่อ 1 หน่วยพื้นที่สูง
และในวันนี้เราได้เรียนรู้นักวิทยาศาสตร์ที่ให้กำเนิดเลเซอร์ที่เราใช้ในปัจจุบันขึ้นมานะคะ บุ๊กหวังว่าทุกคนจะได้ ศึกษาข้อมูลและเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ